จังหวะนี้แทงมาที่เอโต้ไม่ล้ำหน้าด้วยไปแล้วลูกนี้ให้เพื่อนแล้วก็เมสซี่นิ่มๆ
Casi con displicencia.
มาอีกจังหวะหนึ่งแทงมาแทงต่ออีกหนึ่ง
De la defensa, algo que seguramente
ทีโอ้โห
van a seguir explotando en el segundo tiempo.
หลุดเลยเอโต้ลูกนี้ก็นิ่มๆ มาอีกจังหวะหนึ่งแทงมา
Bien por la defensa, se le tiraron encima rápidamente,
อีกแล้ว แล้วก็แทงอีกหนึ่ง ที โอ้โห
no le dieron espacio para.
หลุดอีกแล้วมาคันแรดฟอร์ดก็แปเข้าไปนิ่มๆมาอีกจังหวะหนึ่ง one two แล้วก็แทงมาที่โรนิลเมสซี่โอ้โหหลุดเฉยเลยลูกนี้ก็นิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนจัดแผน 4-2-2-2 ที่หลายคนขอเข้ามาเยอะมากนะแผนนี้ผมก็ยังไม่จัดสอนจัดเลยนะทุกคนนะ ก็จะบวกกับสไตล์ long ball counter นะ วันนี้นะก็เป็น long ball counter อีกแล้วนะ เพราะว่ามันแบบเวลาสวนกลับมันเข้ามือยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เดี๋ยวมันก็จะมีก็ใช้ได้กับ quick counter เหมือนกันนะ แต่วันนี้ผมจะจัดแบบ long ball counter ก่อนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 100 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ ไปดูกันวิธีการจัดกันเลย แต่อย่าเพิ่งนะทุกคนก็ไปดูแผนกันก่อนว่าหาจากไหนนะ ก็เข้ามาที่ base team เข้ามาที่South America แล้วก็ 2 แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมา มันจะอยู่แบบเลื่อนลงมาสุดท้ายเลย แล้วก็ให้เราคลิกไปที่สโมสรซานโตสได้เลยนะ ก็ change formation แล้วก็ default ได้เลยนะทุกคนนะ ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 2 2 2 แบบนี้เลยนะ ตรงนี้มันจะเป็น SS นะ แล้วก็ให้เราปรับเป็น CF ได้เลยนะ ก็จะได้แผนนี้ออกมา ก็ประมาณนี้นะ ก็ไปดูวิธีการจัดกันเลย วิธีการจัดผมก็จะใช้เป็นผู้รักษาประตูเป็น Defensive Goalkeeper นะ ก็ใช้ตัวไหนก็ได้ที่เหนียวๆนะทุกคนนะ ผู้รักษาประตูไม่เกี่ยวอะไรมากมายอยู่แล้ว ต่อมาก็เป็นเซนเตอร์กันบ้าง เซนเตอร์ก็ใช้เป็น The Destroyer 2 ตัว แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวา ผมก็จะใช้เป็น Attacking Fullback เติมขึ้นไปเปิดได้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบเกมบุกนะ ก็ต่อมาก็เป็นกลางรับบ้าง กลางรับผมก็ใช้เป็น The Destroyer ตัวหนึ่งบวกกับ Anchorman ตัวหนึ่ง แบบนี้นะ คู่กันเลย ถ้าเอาเป็น The Destroyer 2 ตัวมันจะแบบรวมเกินไป ก็เอา Anchorman มาไว้ตัวหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาเป็น MF MF ผมก็แนะนำให้เป็น Creative Playmaker นะทุกคนนะ มันจะแบบช่วยแบบต่อบอลได้ดีขึ้นนะ แต่ว่า MF ตัวหนึ่งผมก็ใช้เป็น Deep Lying Forward นะ เพราะแบบชอบเมสซี่เฉยๆ ก็เลยเอาลงมานะ ถ้าใครมีเมสซี่ก็เอามาเล่นได้นะ มันเล่นดีอยู่นะ ถึงจะเป็นสไตล์อะไรก็ช่างนะ ขอแค่แบบเป็นเมสซี่ก็สามารถเล่น MF ตรงนี้แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะทุกคนนะ ก็แต่แนะนำให้เป็น Playmaker 2ตัวเลยก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีนะ ก็ CF ก็ใช้เป็น Goal Poacher ทั้ง 2 เลยนะ ก็จะได้แบบวิ่งดีๆ เวลาเราสวนกลับอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ วิธีการจัดนะก็ไม่ยากนะ ก็ แบบสลับสับเปลี่ยนได้บ้างนะ ถ้าใครแบบไม่เข้ามือก็ลองเอาสไตล์อื่นลงไปดูบ้างนะ อาจจะเข้ามือนะ แต่ว่าสไตล์นี้ผมก็ แบบจัดแล้วก็เล่นไป 3-4 ตาดูแล้วก็ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่ามันจะโหดเหมือนกับเราจัดหรือเปล่านะ ก็ไปดูกันเลยครับ
Preguntarán algunos,
มาดูกันเลย ผมก็ อยู่ดิวิชั่น
porque uno de los equipos tiene la enorme chance de subir de categoría.
4 อยู่นะทุกคนนะ เพราะ ว่ามันเพิ่ง re-rank มานะก็ยังไม่ได้ เล่นอะไรมากมายเลยนะทุกคน
Con un empate como mínimo se estaría asegurando el ascenso.
ก็มา ดูกันเลย
Las condiciones son relativamente favorables para este conjunto, por lo que hay una sensación de confianza absoluta en las tribunas.
แต่จังหวะนี้ก็ โดนแย่งไป ก่อน ก็ยังได้อยู่ มาที่เมสซี่ลอง แทงลองดูเอโต้แล้วลองแทงอีกทีหนึ่ง
¿Será el gran día?
ไม่ผ่านว่ะทุกคน มาดูกันว่ามันจะแบบ เล่นไหลลื่นหรือเปล่า
Un gran escenario para jugar al fútbol.
นะการต่อบอลอะไรนะทุกคนนะก็ดูไป
Tiene también un ambiente extraordinario.
พร้อมๆกันว่า มันจะโหดหรือเปล่านะ มาอยู่ที่เมสซี่เมสซี่ม้วนก่อนไม่ได้ว่ะ
Va a comenzar el partido.
ลูกนี้โดนเองเลยหรือเปล่าก็ดักไว้ได้ขึ้นมา
Ahora sí, ya vivimos, sentimos, disfrutamos.
แล้วแทงมาที่เอโต้ดูแล้วแทงอีกหนึ่งทีโอ้
Aquí están jugando y comienza la fiesta del fútbol.
โหมากันแรดฟอร์ดโอ้โห ล้ำหน้าว่ะทุกคน
Saben claramente que están obligados a obtener un buen resultado.
ลูกนี้ โอ้โห ล้ำไปครึ่งตัวนะเมื่อกี้นะโอ้โหถ้าไม่ล้ำนะเพราะว่าหลุดแน่นอนนะเมื่อกี้
Aguanten, corazones, aguanten.
โอ้ยว่าจะได้ใส่สกอร์รอแล้วนะเมื่อกี้นะ ก็ไม่เป็นไรก็มาดูกันต่อโขกไว้ลูกนี้เอายังได้อยู่
A recibir Rashford.
แล้วเข้าบอลแบบนี้ก็โอ้โหหลุดเลยลูกนี้ลองแทงมาดูโอ้โห โดนสกัดไว้ได้นะเมื่อกี้นะโอ้โห น่าจะแบบเปิดนะทุกคนนะถ้าเปิดก็อาจจะได้โขกนะเมื่อกี้นะ
El Santos gana su primer tiro de esquina, el primero del partido.
มาไม่ เป็นไร เล่นสั้นดีกว่านะทุกคนไปเปิดดีกว่าให้มาเมสซี่โอ้โห
Uy, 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 menos mal que estaba ahí.
ช้า ว่ะไม่ถึงด้วยเมื่อกี้แล้วก็ยังได้อยู่ให้มา
Se dieron cuenta las cosas y ahora...
ที่กลาง หนึ่ง
De un arco al otro.
แล้ว ก็มองแล้วแทงลองดูแรดฟอร์ดโอ้โหกระตุกนิดนึง
Nos da ¿Aguantará?
ไม่ได้ว่ะทุกคน แต่เราโดนสวนกลับแล้วนะเควินเดอะบอยทำไงก็
Era un contragolpe soñado.
ยังได้อยู่มา 1-2 1-2 แล้วก็ให้เข้า
Tenía opciones de sobra para elegir,
มา 1 แรดฟอร์ด
pero se equivocó de manera increíble,
ทำไงเอโต้ ไม่ถึงว่ะแรดฟอร์ด
casi con displicencia.
แต่ยังเคลียร์ออกมาได้ มาที่กลางของเขาเข้ามาเนมาหนึ่งโอ้โหเนมาโดนดักไว้ก็
Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe.
ลอง สวน กลับเร็วดูนะทุกคนดูนะดูพร้อมๆกันนะว่ามันโหดหรือเปล่านะดูลูกนี้นิ่มๆโอ้โห
La indecisión y la falta de criterio.
มาคันแรดฟอร์ดลูกนี้นะ one two แล้วก็แบบสับหลอดม่วงๆนะโอ้ทุกคนโอ้โหโคตรคมว่ะลูกนี้ ก็1-0ไปแล้วนะเห็นไหมทุกคนเวลามันวิ่งทำทางอะไรมันวิ่งดีอยู่นะ ก็หากองหน้าที่มีความเร็วนะทุกคนทั้ง2ตัวนะแล้วก็ MF แบบแทงบอลดีๆนะก็จะมีประโยชน์มากๆนะมาอีกจังหวะหนึ่งดูจังหวะนี้แทงอีกหนึ่งที
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
เกือบหลุดว่ะคน เกือบได้นะ เมื่อกี้เอายังได้อยู่อีกที นึง
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha
หลอกหมวนมาแล้ว แทงอีกทีนึงโอ้โหหลุดเลย
y ya todos
ลูกนี้ก็นิ่มนิ่ม
sabían lo que tenían que hacer.
โอ้โห เห็นไหมทุกคนเวลาเราพลิกมาปุ๊บแล้วก็แทงแบบนี้มันก็หลุดง่ายมากนะก็ลองเอาไปจัดตามก็ดูได้นะแบบนี้นะหากองหน้าที่มีความเร็วหาช่องดีๆนะแล้วก็จัดตามผมได้เลยนะก็ประมาณนี้เอาไปอีกแล้วทุกคนก็นิ่มนิ่ม โอ้โห3-0แล้วนะทุกคนนะโอ้โห โคตรคมแล้วก็แบบโดนเร็วมากนะทีมเขานะลูกนี้ ก็3-0แล้วนะทุกคนนะยังไม่ครึ่งแรกเลยนะจะมีเม็ดที่4อีกหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็มาดูกันต่อเอาผูกฉีกไปมาก็ยังได้อยู่ออกมา โอ้โหไม่ถึงเมสซี่ว่ะ
Velocidad y habilidad,
ก็ยังได้อยู่เข้ากลางมาโอ้
componentes letales ante una defensa demasiado pasiva.
โห โดนดักว่ะทุก คน ทำไงก็ยังดักได้อยู่ให้มาร์กแล้วก็ ไม่ผ่านว่ะ ดูเขาสวนกลับเร็วแล้วก็ดักไว้ก่อนนะทุกคนไม่ต้องเข้าอะไรมากมายนะให้เขาแบบ เลี้ยงไปก็สบายเห็นไหม
3-0.
ก็กดไม่อัพดักดักดักไว้แบบนั้นแหละไม่ต้องเข้านะ
Estos últimos minutos han sido arrolladores y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
ก็มา ดูจังหวะนี้เกมสวนกลับเร็วอีกแล้วโอ้โหทุกคนเห็นไหมโอ้โหสวนกลับทีไรก็หายตลอดนะทุกคนนะโอ้โห4-0ไปแล้วนะเอโต้คนเดียวนะ คนเดียวหรือเปล่าวะมีใครยิงด้วยหรือเปล่านะ ก็น่าจะมีแรดฟอร์ดยิงด้วยนะแต่ไม่เป็นไร4-0แล้วนะทุกคนนะก็ดักได้อีกแล้ว โดนวินิซิอุสทำไงเอ็มบัปเป้ปั่นก็โอ้โหสบายลูกนี้ ก็เฉียวไปโขกไว้อีกหนึ่งทีลูกนี้เอามาอีกแล้วว่ะทุกคน ไม่ผ่านว่ะ
Puede que haya tenido otras alternativas,
เขาทำไงเขาเจาะผมได้หรือเปล่าก็
pero fuerza individual le salió bien.
ดักได้อีกแล้ว ก็ ส
Una vez que entró al área,
บายๆนะลูกนี้
solo fue cuestión de colocarla
ดูทำไงก็ดักไว้
lejos del arquero.
แทงลูกนี้เบิ้ลกลับไปหนึ่งทีโอ้โหมาอีกแล้วแล้วก็แทงอีกหนึ่งทีโอ้โห
Volvió loca la defensa durante todo el partido.
ล้ำ หน้าไปก่อนนะทุกคนนะโอ้ โหนึกว่าจะมีเม็ดที่5นะ
¡Qué gran rendimiento!
ถ้าไม่ล้ำนะ มีเม็ดที่5แน่นอนนะเมื่อกี้นะ
Son muy superiores en este tramo del partido.
ก็เอา
Si aprovechan este momento,
ก็หยุดไปแล้วนะน่าจะแบบ กดยอมแพ้แล้วนะทุกคนแบบนี้นะ
pueden seguir lastimando al
ก็ดีกว่าบอกไปเลยนะทุกคนนะถ้ากดยอมแพ้นะก็จะประมาณนี้เลยนั่นไงมาแล้ว ก็ ถ้าใครแบบอยากจัดตามแล้วก็อยากให้มันเล่นดีๆก็จัดตามได้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ